สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้ะเนาะ เมื่อนี้ รับบทชาวนาเด้อพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนเราเป็นดารา ยามมื้อคืนเราเป็นดารายามกลางเว็นเราสิเป็นเกษตรกรพี่น้อง ไปพี่น้องแม่หนุ่ยสิพาไปเบิ่ง เกษตรกรวังหันเป็นท่านด็อกเตอร์บ่ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ผู้วิจัยด้านควัน วันนี้เพิ่นเป็นด็อกเตอร์อ่าเกษตรกร คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาเฮ็ดเป็นบ่
บ่ได้เกี่ยวมาได้เศร้ากว่าปีแล้วเด้
เออ ค่าจ้างเท่าใดนอนนี่ค่าแรงนี่
วัด มันละสามสิบมื้อ
วันละสามสิบมื้อ <laughs> ซุปตามาเกี่ยวเขาพี่น้องมื้อนี้ เขาคุณยาย ไปหาอยู่บ้านบ่เห็นมีไผจักคน
เข้ามาเฮาเหรอแม่
<laughs> คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่แล่นสวัสดีค่ะ แม่แม่มสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่สอนทักทายหน่อย
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเบิ่งเขาพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งเขาเด้อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวดีให้
เขางาม
คือเมบได้เมบดีแท้
ว้า
ตาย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  ลดลงบ่ทันใดบ่เนี่ย
หลุดลงมาได้เลย
โอ้ย
มันลม
ไม่ละพันเขาก็บ่ลงให้
โอ้ยมันน่าสิลงได้แล้วเด้น้ำมันแห้งแล้ว
อย่างเขาก็บ่ลงดอกละ
มันมันลมไหม
โอ้ยมึงเนี่ย
มันลมมันลมเขาไม่ทำให้เลย
มองมาเอาปลาก่อน
มองมาปลาขอนละพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนยัน ยืนยันจากคุณยายสิคุณยายบอกว่าพวกหนูมาลักปลาว่าซั่น
เออ
ยายโทรไปค่อยได้มาเอา
อืม
เนาะยายเนาะ
จ้า
โอ้ยรุ่นนี้บ่ลักดอกถ้าบ่จำเป็น
ยายโทรไปมาเอาปลาขอน
อืม
ปลามันหลายคือหยังนี่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าหนูกับพ่อแหลมหาลักปลาเพิ่นทั่วทีปว่าซั่น โอ้ย
ปลาหลายคือหยังเนี่ย
บ่ฮู้จักหม่องไผสิฮู้จักมาเอาเนาะแม่แม่มถ้าเจ้าของนาเพิ่นบ่บอกเนาะ
แม่นแม่นแล้ว
เฮาบ่แม่นคนบ้านนี้แหม
ไอ้เฮาเป็นคนบ้านนี้แม่ว่าตีก็ถึงบอกมาก็มาเอา
เออ หม่องใดอยู่ไสถ้าเพิ่นบอกเฮาค่อยได้มาเอา
เออ
โอ้พี่น้อง บรรยากาศตอนนี้นะจ๊ะ โอ้ยได้จักฟอนแล้วเนาะเบิ่งทางพี่ก่อน <laughs> เอ้าเฮ็ดสีเร็วๆกว่านี้ได้ไหม
โอ้ยบ่เป็นดอก
ฮะ
บ่เป็น
แล้วว่าเฮ็ดบ่เป็นดอกถ้าสิล่มคักปานนี้เก่าคือบ่วางต่อเพิ่นนี่สิถือไว้ไส
มากจังได๋ถอนข้างซ้ายข้างขวา
อ่ะก็วางลงโลดเออ
ว่างจ้ะ
อ่า ยังสิมาเลือกข้างซ้ายข้างขวาอยู่
ว่าทุกหมดเลยดิ
เอ้าพ่อใหญ่แดงรถเป็นหยังคอยงมเงาะงมเงาะอยู่พูน
โอ้ยรถห่างไอ้นอน
พูน
คนก่อนอยู่นะเจ้าที่ยังเตือนนี่นอนนะมันนอนอยู่นั่นจัง
มะนาวไปใส่สัญญาย มะนาวไปใส่
มันน่าแล้วหัว
เอิ้นหาไผบ่เห็นเห็นแต่อันแม่ใหญ่เรื่อง
นี่
บ่แม่นเห็นเราดอก อันเราได้ยินเสียงหนูต่อยบักนาวผู้ใดบ่เราเลยย่างมาเบิ่ง หมาก็เห่าแตกโคบๆอยู่
โอ้คอยว่าอยู่วันหมาคือเฮาว่ะ
<laughs>
เพิ่นมาโคตรพักก่อนเนี่ยเนี่ย
เพิ่นมาหดของน่ะป๊าดเมียบคักปานนี้เฮ็ดจั่งใดเอา หนูเฮ็ดนำบ่ได้เด้อแบบนี้
อ้วน
หัวสักกระเทียมเท่าแล้ว
ที่บ้าน ย้ายแล้วไป
แล้วแล้ว
ลายไปไหน
โอ้ยได้ข้าวสิบกว่าถุง
เอ้า
น้ำท่วมสิ
แรงบ่
ฮะ
น้ำท่วมสิ
มันข้าวมีแต่เฟียงแม่แม่
โอ้ เจ้ายังว่า
โอ้สองเฒ่าเลาก็กินบ่เบิดดอกถ้าเลาบ่อันนี้ ป๊าด
โอ้ยเขามาเปลี่ยน
จนว่าลูกมันขึ้นซ้อนแล้วพี่น้องมันอันนอนดีหลาย
ลูกคุณขึ้นมาแล้ว
อันแนมมาเบิ่งกับพ่อแหลมว่าโอ้ยเลาใกล้แล้วแล้วพ่อใหญ่ซั้นดอกว่าได้แท้บ่แม่นตัวนี้มันเมียบเอดเลดเบิดพู้น
มาเนาะ
ฮอดบ่ทันได้ครึ่งอยู่
เพิ่นมาโทรไปเนาะ
อืม
มาซอยในจักสามมือก็แล้วดอกว่าซั่นเขาท่าน
<laughs> บ่
มันมาเบิ่งแล้วเมียแอดเลือด
มื้อละหน้าก็บ่ได้ว่าติ อืม ถ้าเขายืนมันบ่โดนเดะเนาะแม่เนาะ
แม่นเขายืนมันก็เกี่ยวช่วยช่วยมาเลยแล้ว
อืม โอ้ยรุ่นนี้ก้มหนูก้มนำบ่ได้ดอก ถ้าแดดๆนี่ฮากทั่งเลยเดะนี่
เอามามือแรกหมุนซ้ายหมุนขวา วิ่น
เออ
สิหากคือกันละ
ได้ยินแต่อัน มื้อเช้าเอาเค้กไปอีน้องเนยวันเกิดพระเอกเขาเค้กมันหลายก็เลยเอาไปให้อีน้องเนย อันยายยายอัน ยายยายหยังเกาะยายโหลเลยว่าแม่ใหญ่สอนตัวไปเกี่ยวข้าวซอยยายป่นเพิ่นว่า โอ้ยนึกว่าใกล้สิแล้วแนมเบิ่งดีใจเบิดเลาสิแล้วแล้วพ่อใหญ่เพิ่นน่ะบัดเลา ลงมาเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นตัวนี้
สามมือสิแล้ววะ
ฮะ
อีกสามมือสิแล้ววะเนี่ย
หนูว่าอาทิตย์พู้นเด้แม่
ฮะ
หนูว่าเป็นอาทิตย์พู้นเด้นี่
บ่
แม่น อย่าว่าปานนั้นเด้อเว้ยยาย พู้นน่ะ
ละมันเลยเขาคือ
โอ้ย สีไปเขาใหม่ แม่ยาย
ฮะ
สีไปเขาใหม่
ถ้าได้สีเราเรามีเรื่องของไม่เอาอยู่ที่ถัง
โอ้ยกินเบิดก่อนกินอยู่หั้นเบิดก่อนอีกจักสองมื้อก็เบิดดอก
เขาเจ้าสีมาให้แม่อ้วน
ฮะ
เขาเจ้าสีมาให้เด่น
ไทยใดล่ะ
ให้คอยนั่นละ
อืม
ใส่ละใส่ละ เขาจะว่าไม่ใช่คนจะเอาของไม่ไปกินแม่ข้างค้าไป
เขาไม่ข่อยบ่เป็นตากินดอกมันหักมันมุน
เอา
เขาจะเอามุ้งดีครับ
มันถือฝนแม่
โอ้
เขาจะได้ว่า
มุนแล้วฝนกันมันฮ้อนนี่บ่ได้หลายดอกได้แต่เข้าไป
เข้าไปแล้วดิ
อืม
อืม
เอาสู้สู้ยายเอ้ย มีแต่วัยรุ่นเด้พี่น้อง สู้อยู่นี่
แต่ที่แต่วัยรุ่น
มีแต่วัยรุ่น <laughs> อันนี้แห้งรุ่นคักนี่
ไว้อันไว้เอาส่ง
เออ ล่าวเลยแม่พ่ออย่าหยองแม่
รักตัวแม่คุณพ่อ
โอ้ย
ตักเลยล่าวเลยบ่ อันสั้นอันยาวก็สร้างมันแม่พ่อ
เขาบ่มีก่อเนาะ
วันนี้ขอกระตั้งลูก
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ตีหรอก
ฮะ
รถสีไหม
รถสีมันบ่แม่นข้าวตี
ไม่เขาตีแม่เขาตีเลย
เราว่าเราเฮ็ดบ่เป็นเราว่าอั่น
บ่เป็น
หากอข้าวบ่เห็นเราว่า
เป็นจังได๋
บ่มีคอดอก ของว่าน
บ่ถูกมื้อมีงานไผตัว วันที่สิบ สิบเอ็ดก็มีงานอีกแล้วเด้อพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิด บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท พี่น้องสิได้พบพ้อกับแมนมณีวัน
เอามาท่านมาก
อ่าแล้วก็ มือปราบจอนนี่พร้อมทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้อง หมอลำซิ่งสาวสวย หงฟ้าหงสา หมอลำซิ่งใหม่พัชรีผู้ อ่า ไอดอลบ่แม่นไอดอลเว้ย อิหยังเกาะความชอบส่วนบุคคลของพ่อแหลม ละมักสาวใหม่พี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ จ้าแม่ว่าจังไดเกาะ อ่าอยู่โดมนั่นล่ะค่ะ วันที่สิบสิบเอ็ด มึก
โอ้
อ่า
ซอยเท่านั้นละมันบ่บ่ไหวหรอกบ่บ่เป็นหรอก
ปวดแอวสิจ้า
เราเราเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้องอีพอเราเฮ็ดบ่เป็น
มัน
พี่น้อง
บ่มีก่อคือเขาอันนั้นเนาะ
อ่าโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ บอกเบอร์หน่อยพ่อ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า เบอร์หัวหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ยักตัวคุณบ่า
โอ้ยจะได้อิหยังล่ะอันรอบไปสู้นี้ล่ะ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าพี่น้อง
รอบสนามบกไปแล้ว
เขาเอา
โทรเขาไปถามมึงรายละเอียดเด้อ
นี่นกเขาก็เอาสองหลังยังยังหลังเดียวกันผ้าบัน
สำหรับกาแฟเสดิร์ดก็ยังมี ตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นดีๆ
เขาว่าไปยังแหลม
พี่น้องซื้อสามแถมหนึ่งก็เท่ากับว่าสี่กล่องท่านล่ะพี่น้อง
ได้เงินดีได้ซื้อดูอยู่หรอกตีเอารถบาท
แถมแก้วกาแฟพร้อมจานรองพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
มันจังซั่นได้เด่นที่พ่อก็ได้รางวัลอยู่
พี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามันแหลมด้วยแล้ว ก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนไปก็ได้
ศิลปินสิอยู่ได้ก็ย้อนความฮักความเมตตาจากพี่จากน้อง
ร้อยหกร้อย ทั้งนี้มันคือสิเป็นคน
มื้อนี้แวะมาทักทายพี่น้องพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ หน้าคุณยาย หมองมาเอาปลาขอนนั่นล่ะจ้ะนี่ แต่ว่าน้ำมันแห้งเบิดแล้ว
เลือกจากมอง
คือคือรถบ่ลงเกี่ยวให้เรา มันโลม
เป็นไง
มันเป็นที่ดันใหม่รถเขาบ่กล้าลงเขาว่าให้ละพันเขาก็บ่ลงให้ว่าซั่น
เอานั่งเกียกเอาสิ
ก็เลย ก็เลยมีแต่วัยรุ่นมา
เกียกกันนี่นี่แล้ว
นี่
มันเป็นเขายังเขาเจ้าเขาเดียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวตัวพ่อเจ้าก็เบิ่งสีเบิ่งห่วงมันแหน่
ข้าวเหนียว
เขาเจ้า
อืม
ขาว
เออ
นี่เป็นข้าวเหนียว
ห่วงแดงๆนี่ข้าวเหนียวตัวนี้
ถ้าเด็กสีไปเขาไหม
มันสีไว้ข่อยแห้ง
เขาเจ้าซื้อมาให้
มันเป็นยังไง
มันก็เสีย
<laughs>
อร่อยนี่แหละว่าที่อะไรยังหวานก็เป็นที่เขา เดี๋ยวมือไหนสิสีสิโทรบอกบอกเอาเอาด่างมาใส่ปลาเด้อ
มี
น้ำใส่ปลาใส่
ปลาอีสานนี่ละ
ปลาเฮามันนี่พอจะอาบน้ำบ่ได้มันหนาวโอ้ย
โอ้ยเนาะ
นี่นี่จากดอก
จ้า
เด้อ
โอ้ย ไป
อาบน้ำบ่ได้มันนี่สิมาอาบตรงไฟจังไดอาบได้
เอาคือบ่ถามยายว่าอุปกรณ์มันอยู่ไสเห็นบ่
ประกับก็บ่เห็นเกียดก็บ่เห็น
เป็นหยัง
อุปกรณ์เพิ่น
มีผู้มามีผู้มาเล่นมาหยังอยู่บ่
เป็นหยังก่อนเป็นหยังเสียก่อน
ประกับอันหัวมันเอาลงใส่บังนั่น
เราถามหาประกับบั้งไฟแล้วกับเขียด
แล้วก็กับเกียดอัดก้นมันเกียดใส่ไม้นั่น
ไม้กลมๆอ่ะ
ไปบ้อง
ฮู้ๆ
ไม้เป็นงู
เอ้า ก็กระถิ่มอยู่แล้วนั่นที่ล่ะ
บ่มี
เอาผู้ใดมาเอา
ไปหาปืนแล้วปืนอีก
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณสำหรับการติดตาม
แต่ถามมาค่ะไปแดง
เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสำบาย
แล้วสิมาเมียนให้หยัง
เอาจากละ
ดีค่ะ
เทียบไปแล้วเมีย